สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าว่าแนวทางรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะมาดูตัวเด่นตารางกันนะคะ ไปไวมาไวเนาะ วันนี้ลงให้ช้าหน่อยนะคะ ตัวเด่นของแอดก็จะมี 4 นะคะ มี 5 มี 9 9 หรือ 6 นะคะ พี่ๆจ๋า9 หรือ 6 0 3 7 เนาะ เด่นของแอดก็คือ 4 กับ 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 กับ 9 เด้อ เขียนไว้ก่อน 4 กับ 9 ส่วนตัวที่แอดจับคู่นะคะ 4 ก็จะมี 40 45 49 ตัวเด่นของเรานะคะ 90 93 95 นะคะ ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ แนวทางในชุดกันแอดก็จะมี 03 15 35 แล้วก็ 85 นะคะมาดูตัวที่แอดเน้นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดู 3 ตัวนะคะ รอบนี้จับ 3 ตัวให้ด้วยนะคะ เผื่อมีตัวที่ตรงใจเนาะ ส่วนตัวที่แอดเน้นเนาะจะเน้นไปที่ 40 49 90 95 นะคะ อย่าลืมนะคะ 9 กับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะอันนี้เขียนไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการลืมด้วยเนาะเผื่อพี่ๆอยากกลับนะคะ 65 46 ส่วนชุดกันก็จะเน้นไปที่ 03 15 นะคะทีนี้เรามาดู 3 ตัวกัน 3 ตัวนะคะ 0 4 9 6 9 5 แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ503นะคะพี่ๆจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะอันนี้รวมบนล่างเลยเด้อ เห็นบ่เนาะ กล้องก็ไม่โฟกัส จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ